ความฝันที่มีรถยนต์มาเกี่ยวข้องจะมีความหมายสื่อถึงเรื่องอะไรบ้าง ไปดูกันเลยนะครับ ความฝันที่เกี่ยวกับรถยนต์นั้นนะครับ เช่นฝันว่าได้ขับรถได้เดินทางไปกับรถ โบราณก็เชื่อกันว่าจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงอาจจะเปลี่ยนแปลงหน้าที่การงานเปลี่ยนแปลงที่อยู่ เปลี่ยนแปลงเรื่องราวต่างๆในชีวิตนะครับ วันนี้เรามาดูกันนะครับว่าแต่ละเรื่องที่เกี่ยวกับรถนั้นจะสื่อถึงอะไรได้บ้างนะครับ หากฝันว่ากำลังขับรถนะครับ ก็จะสื่อถึงว่าเป็นช่วงเวลาที่อาจจะมีโชคลาภจากแดนไกลนะครับ มีโชคลาภจากการเดินทาง แต่ในเรื่องที่เข้ามากระทบอาจจะไม่ค่อยดีนักนะครับ เพราะเป็นเหตุให้เตือนให้ระวังว่าจะเกิดเรื่องเลวร้าย เกิดอุบัติเหตุเพศภัยต่างๆ เกิดขึ้นมา เพราะฉะนั้นท่านที่ฝันว่าได้ขับรถจะต้องหมั่นทำบุญตักบาตรเข้าวัดฟังธรรมบ้างนะครับ การเงินในช่วงนั้นอาจจะยังไม่ค่อยดีนะครับ มีเกณฑ์การเสียเงินให้คนอื่น ส่วนเรื่องความรักก็อาจจะยังไม่ลงตัวนะครับ เพราะฉะนั้นอยู่ห่างจากคนรักไว้บ้างนะครับ เพราะจากที่เคยพูดคุยกันบ่อยๆ พูดคุยกันดีๆ จะเกิดปัญหาการทะเลาะหรือการไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นมาได้นะครับ กรณีต่อมาก็คือฝันว่าได้ซื้อรถนะครับ หากเกิดความฝันว่าเราได้ซื้อรถใหม่นะครับ จะเกิดปัญหาก็คือคนในครอบครัวมีเรื่องเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆนะครับ ไม่ได้ป่วยหนักนะครับ เป็นเพียงป่วยเล็กๆน้อยๆ มีโอกาสที่จะต้องพบกับความทุกข์ใจเสียใจ เศร้าโศกไม่สมหวัง มีเรื่องเครียดวิตกกังวลกดดันจากสิ่งต่างๆรอบตัวนะครับ การเงินก็ไม่พอใช้ เจ้านายก็ตำหนินะครับ แต่ยังดีนะครับ คือความรักไม่มีปัญหานะครับ ยังคงรักใคร่กลมเกลียวกันเป็นปกตินะครับ กรณีต่อมาก็คือฝันว่าโดนรถชนนะครับ หรือว่าถูกรถเฉี่ยวชนนะครับ เป็นช่วงเวลาที่ต้องใช้ความเพียรพยายามมากนะครับ จึงจะสมหวังในเรื่องต่างๆที่ต้องการนะครับ จะพบเจอเรื่องขุ่นข้องหมองใจเรื่องปวดหัวเรื่องเสียใจกับเรื่องกัดกุ้มเสียใจวิตกกังวลจากสิ่งที่คาดหวังนะครับ เพราะว่ามีโอกาสที่จะผิดหวังในเรื่องต่างๆ การงานก็จะมีปัญหา บ้างประปรายนะครับ ไม่ได้มีปัญหามากมายนะครับ การเงินหากจะลงทุนอะไรกับคนที่สนิทต้องสนิทจริงๆเท่านั้นนะครับ ไม่ควรไว้ใจใครในเรื่องของการลงทุน ความรักนะครับ คนโสดมีโอกาสได้พบเจอเนื้อคู่ กรณีต่อมาก็คือฝันเห็นทะเบียนรถนะครับ ไม่ควรพาคนนอกเข้าบ้าน เพราะจะเกิดเรื่องกับผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะไม่ชอบเกิดเรื่องบาดหมางใจกัน นอกจากนั้นยังมีเรื่องของการติดขัดไม่ราบรื่นมาจากคนรอบข้างเป็นอุปสรรคนะครับ มีเรื่องเดือดร้อนเกิดจากเพศตรงข้าม แต่ว่าจะโชคดีในเรื่องการงานก็คือมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง การเงินแย่นะครับ อย่าให้ใครยืมเงินโดยเด็ดขาด โอกาสที่จะได้คืนนั้นมีต่ำมาก ความรักจะได้พบเจอคนถูกตาถูกใจ ต้องตาต้องใจ กรณีที่ฝันว่าเห็นรถชนกันนะครับ ก็หมายความว่าช่วงนี้จะได้พบกับมิตรสหายต่างถิ่นต่างแดนนำโชคลาภมาให้ งานก็จะได้งานที่ไม่คาดฝันมาก่อน การเงินดีมีรายรับ ความรักมีคนแปลกหน้าเข้ามาให้พบได้เจอได้อยู่บ่อยๆ กรณีที่ฝันว่านั่งอยู่ในรถนะครับ จะพูดอะไรก็ให้ระมัดระวังคำพูด คนอื่นจะเข้าใจตรงข้ามกับสิ่งที่เราพูดนั่นเองนะครับ จะมีปัญหากันได้ ฝันว่ามีคนซื้อรถให้ ให้ระมัดระวังทรัพย์สินสูญหาย มีโอกาสเจ็บไข้ได้ป่วย เลือดตกยางออก ระวังอยู่ในช่วงที่จังหวะเปลี่ยนแปลงของชีวิต จะทำให้ได้รับสิ่งใหม่ๆในชีวิต การงานติดติดขัดขัดไม่ราบรื่น การเงินมีปัญหาบ้าง ควรระมัดระวังแฟนจะหึงหวงนะครับ ฝันว่าไฟไหม้รถนะครับ จนเกิดความเสียหาย จะต้องระมัดระวังทรัพย์สินเงินทองเสียหาย ระวังข้าวของเครื่องใช้ภายในบ้านแตกหักสูญหาย ระวังคนรักมีปากเสียง การงานไม่ราบรื่น การเงินไม่ดีครับนี่ก็คือความฝันนะครับเกี่ยวกับรถนะครับที่ได้แยกเป็นเรื่องราวต่างๆไว้นะครับ เป็นความเชื่อเฉพาะบุคคลนะครับไว้พบกันในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ